สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันในแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยกันบ้างนะครับก็วันนี้เนี่ยจะนำเสนอแบรนด์ที่ผมเคยทำการพรีวิวมาแล้วประมาณ สองสาม รุ่นนะครับซึ่งแบรนด์นั้นก็คือ JB Sport นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการพรีวิวถุงมือเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยในรุ่น Spider นะครับอีกามาก่อนแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความมีมีพัฒนาการนะครับขึ้นมามากจน น่าตกใจนะครับก็คือน่าสนใจมากนะครับแบรนด์นี้จะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับการตัดเย็บนะครับก็จะเป็นแบบ semi roll นะครับหรือว่ากึ่งนิ้วกลมนะครับที่เรารู้จักกันนะครับซึ่ง semi roll เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก roll finger นะครับหรือนิ้วกลมตรงที่ในส่วนของสองนิ้วตรงนี้นะครับจะจะไม่มีตะเข็บนะครับในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับจะทำให้อ่ามันขาด ตรงตะเข็บเนี่ยขาดยากขึ้นนะครับก็ แต่ความกระชับการให้ความกระชับเนี่ยจะอยู่ในระดับกึ่งกึ่งกลางๆนะครับอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็น roll finger นะครับแล้วก็ ผมว่ามันมันกระชับน้อยน้อยกว่า roll finger นิดหน่อยนะครับแต่ว่า ก็เป็นความกระชับที่ ดีเลยนะครับ เป็นการตัดเย็บแบบหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ในส่วนของโฟมหน้ามือที่ใช้นะครับก็จะเป็นโฟม contact นะครับ contact สีดำนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับ contact ก็จะมีคุณสมบัตินะครับในการในในเรื่องของความหนึบนะครับในที่แห้งนะครับในสภาพอากาศแห้งนะครับแล้วก็สามารถแกะออกมาปุ๊บใช้ได้เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือมันจะมีความเหนียวนะครับ ตั้งแต่เริ่มแกะใช้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องซักก่อนในครั้งแรกนะครับ ก็ข้อควรระวังก็เหมือนเดิมครับเรื่องความเปียก ในส่วนของหลังมือนะครับก็จะมีลายแบบเดียวกันกับ JB ในรุ่น Deuce นะครับซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครเคยเข้าไปดูไปเช็คนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นลายแบบเดียวกันนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่ มีการสกรีนสีนะครับเป็นลายเคโมนะครับตาม ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทราบได้ก็เลยก็คือว่านะครับตัวนี้เนี่ยห้ามซักกับเครื่องซักผ้านะครับมิฉะนั้นนะครับลายพวกนี้นะครับจะหายไปนะครับก็จะ จะค่อยๆลอกออกไปนะครับผมว่าทำให้ขาดความสวยงามนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมี เซาะร่องนะครับส่วนนี้นะครับหนึ่งส่วนหนึ่งจุดนะครับทำให้ช่วยในการกำมือแบมือง่ายขึ้นนะครับก็และตรงส่วนนี้นะครับเป็นหนึ่งจุดนะครับสำหรับข้อมือของรุ่นนี้นะครับจะเป็นผ้ายืดนะครับ แล้วก็ สายรัดนะครับจะเป็นสายรัด ลาเทคนะครับตรงปลายเป็นยางนะครับมีโลโก้เป็นมีชื่อยี่ห้อนะครับ JB Sport อยู่นะครับ ฟีเจอร์พิเศษนะครับของของรุ่นนี้นะครับก็จะมีหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นครับโซนกันถลอกนะครับหนึ่งโซนนะครับเหมือนของ Adidas นะครับเท่าที่เรารู้จักกันนะครับก็จะมีความ มันยังมีความเป็นโฟมอยู่นะครับแต่มันจะมีความเหนียวอ่ะมันจะมีความแข็งมากกว่าในส่วนด้านนอกนี้นะครับก็ในส่วนของโคนฝ่ามือนะครับ กว้างพอสมควรนะครับที่เป็นที่เป็นกันถลอกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ เรียกว่า เขียนว่าเป็น inner inside นะครับก็คือเป็น เป็นลักษณะของมี เจลอยู่ด้านในนะครับ กันลื่นนะครับคล้ายๆกับของ เอ พี ดี นะครับแต่ว่าวัสดุเนี่ยน่าจะต่างกันเนื่องจากความรู้สึกเนี่ยมันต่างกันนะครับของยี่ห้อนี้นะครับจะมี ตัวเจลเนี่ยนะครับจะเป็น ขีดเส้นแบบนี้นะครับน่าจะเป็นประมาณสามเส้นนะครับบางๆนะครับอยู่ด้านใน ด้านนอกเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆกับผมจะรู้สึกว่ามันจะมีเป็นลักษณะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรอบๆฝ่ามือแต่ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีนะครับก็คือจะปล่อยให้มันอิสระนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของในส่วนของสายสายรัดนะครับซึ่ง มีความหนากว่าปกตินะครับเพื่อความ อยากให้มันกระชับแน่นแฟ้น <laughs> นะครับก็ จะสังเกตได้ว่ามันจะหนากว่าปกตินะครับ และส่วนต่อไปก็คือ Finger Safe นะครับเป็น Finger Safe แบบอ่อนนะครับซึ่ง มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ เป็น Finger Safe แบบอ่อนนะครับจะอยู่ในด้านในนะครับทางช่องที่ใส่เนี่ยจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับเล็กๆอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็ไม่กว้างมากการใส่ถอด Finger Safe รุ่นนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็ พยายาม ลองลองลองใส่ลองพยายามนิดนึงนะครับในในการใส่ในส่วนข้อควรทราบนะครับของถุงมือรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของ ข้อมือนะครับตรงส่วนนี้นะครับจะมีความแคบนะครับค่อนข้างแคบมากนะครับก็ อันนี้ผมถอด Finger Safe ออกแล้วนะครับมันจะ ยัง เรียกได้ว่า ใส่นะครับใส่เข้าไปได้ ยากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาใส่พยายามเลือกไซส์ให้ตรงกับตัวเองหรือขยับไซส์ขึ้นไปหน่อยนะครับถ้า ยังไงคือไม่อยากให้ขยับไซส์ ลงมาหรือว่าใส่แบบพอดีมากจนเกินไปหรือคนที่ข้อมือใหญ่นะครับให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อตรงไซส์พอดีหรือว่า ซื้อแบบกระชับมากนะครับ เมื่อคุณใส่แล้วมันจะทำให้ มันใส่เข้ายากแล้วก็คุณจะดึงหนักมากนะครับพอดึงมากปุ๊บมันก็จะขาดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สำหรับถุงมือรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับ คนที่ชอบถุงมือในแบรนด์ของไทยนะครับแล้วก็ ถุงมือที่ มีการ ลองใส่เทคโนโลยีนะครับทดลองเข้ามาใส่เข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวงานเนี่ยชิ้นงานของของรุ่นนี้เนี่ยผมยอมรับว่าดีกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับมากพอสมควรนะครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ใครสนใจแล้วก็มองว่าดีไซน์ใช่เนี่ยลองเอาไปใช้ดูผมว่าน่าจะไม่ผิดหวังกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับฟีเจอร์หลักๆของ เค เอ ในรุ่นนี้นะครับก็ดูมีความน่าสนใจนะครับจัดมาออปชั่นเต็มมากมากๆนะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับอยากทราบราคานะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรวมค่าส่ง เอส เอ็ม เอส รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะครับทั่วไทยนะครับก็ ราคานี้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่า ทางร้านไม่ได้ขายนะครับผมพรีวิว เพื่ออยากให้คนได้รู้จักกันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับติดต่อนะครับของในเพจของ JB Sport ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับจนจบนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ Subscribe ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ